ถ้าเราถ้าเราเอาเอาเอาในส่วนว่าณตอนนี้วีโต้แล้ว
ครับ
จากนี้ขั้นตอนก็คือจะกลับไปที่แพทยสภา
ครับ
เซตเดิมที่ส่งเรื่องนี้มาแหละถูกไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่ครับใช่
เขาจะต้องนัดประชุมกันอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ครับ
แล้วก็โหวตกันใหม่
โหวตกันใหม่
ซึ่งการโหวตก็จะออกมาสอง สองอย่าง
ครับ
หนึ่งคือ อ่า
หนึ่งก็มันมันน่าจะออกมาสักสามอย่าง
อ่าโอเคฮะ
นะครับ คือหนึ่ง ลงมติด้วยเสียงตั้งแต่สองในสามขึ้นไป
สองในสามขึ้นไป
สองในสามขึ้นไป
ความสำคัญคือครั้งนี้ต้องสองในสาม
ต้องสองในสามครับต้องสองในสามถ้าสองในสามขึ้นไปเนี่ยอันนี้มันก็คือถือว่า
ครับผม สองในสามว่าไปทางไหนไปทางนั้น
สองในสามว่าไปทางไหนทางนั้นแต่ทีนี้เนี่ย มันเป็นอย่างนี้ครับถ้าสองในสามมันจะต้องยืนยันในสิ่งที่ได้ มีมติไป มันถึงจะไปสอดรับกันกับไอ้เรื่องที่เขายับยั้ง เพราะถ้าสองในสามมันว่าไปอีกทางหนึ่งเนี่ย
อืม
มันจะไปเป็นอีกเรื่องหนึ่งละ มันจะไม่ได้เป็นการตีตกการยับยั้ง
อ่า คือสองในสามจะต้องเอาเอาง่ายๆก็คือสองในสามอย่างเช่นสองในสามยืนมติเดิมซึ่งเคยยื่นมาให้คุณสมศักดิ์
ใช่ใช่ใช่เพราะครั้งนี้เพราะครั้งนี้เนี่ยนะครับคือมันจะต่างกับครั้งแรก
แบบนี้ถูกไหม อืม
ครั้งแรกเป็นการพิจารณาว่าที่อนุ
ครับ
จริยธรรมอนุสอบสวนเขาทำมาเนี่ยท่านเห็นด้วยหรือไม่
อืม ครับผม
นะครับเป็นการลงมติในงานที่ส่งมา
ครับ
แต่ครั้งนี้ไม่ใช่เป็นการลงมติในงานที่ส่งมาเท่านั้น
อืม
แต่มันเป็นการลงมติตอบต่อการยับยั้งนั้นด้วย
ซึ่งถ้าได้สองในสามและเขายืนยันมติเดิมมันจะ
ดำเนินการตามมติ
ดำเนินการตามมติสองในสามนี้แปลว่าต่อให้คุณสมศักดิ์วีโต้ก็ไม่มีผลและ
ใช่ครับ ไม่มีผลละ
ไม่มีผลเลย
ไม่มีผลละ
มติสองในสามนี้เหนือกว่าถูกไหมฮะ
ครับ ครับมติสองในสามนี่เหนือกว่า
แล้วอ่ะอันอันนี้คืออันที่หนึ่ง
อันที่หนึ่ง
อ่ะอีกสองอันคืออะไรครับอาจารย์
ครับ อันที่สองเนี่ยก็คือว่าไม่ถึงสองในสาม
อ่ะไม่ถึงสองในสาม
ไม่ถึงสองในสามเนี่ยถ้าดูตามข้อบังคับการพิจารณาจริยธรรมของแพทยสภาเนี่ยนะครับ มันจะกลับไปที่การพิจารณา ซึ่งอันเนี้ย ต้องถามแพทยสภา ว่าปกติท่านดำเนินการอย่างไร เพราะว่าตามความเข้าใจของผมเนี่ยนะครับท่านไม่เคยถูกยับยั้งแบบนี้ แต่พอมันเกิดการยับยั้งแบบนี้พอไปดูข้อบังคับของท่านเนี่ยมันกลับบอกว่าให้วนกลับไปที่ข้อที่ได้มีการพิจารณากันมา ว่าจะพิจารณากันต่อไปอย่างไร ซึ่งอันนี้ผมไม่ทราบว่าแพทยสภาได้เคยทำหรือไม่
อืม
ผมถึงได้บอกมันมีข้อสองตรงนี้ที่
อ่ะที่ที่
เอ๊ะมันแปลกอยู่ว่า
ที่ที่เรายังไม่ชัดเจนว่าเอ๊ะขั้นตอนมันจะเป็นไงเพราะมันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน
ถ้าไม่ถึงสองในสามนะครับ ในข้อบังคับถูกต้องในข้อบังคับท่านเขียนอย่างนี้เลยว่าถ้าไม่ถึงสองในสามครับ
ครับ
ให้กลับไปที่ ถ้าเกิดเอาตัวเลขเลยเนี่ยคือข้อสี่สิบสองอนุสองนะครับนั่นแหละ
อืม
พอไปสี่สิบสองวรรคแรกอนุสองเนี่ยนะครับ
ครับ
มันก็จะมีกรณีที่ว่าพิจารณาแล้วปรากฏว่าเห็นมีมูล
อืม
จะดำเนินการอย่างไรมันเหมือนกลับวนลูปไปอีกรอบหนึ่งเท่ากับว่าท่านอาจจะพิจารณาได้อีกทีหนึ่ง
อืม อืม
ถูกไหมครับ ข้อที่สามก็คือว่าถ้าเกิดท่านไม่ถึงสองในสาม
ครับ
มันน่าจะตกไป
ตกไปเลยคือจบสิ้นศูนย์
มันน่าจะตกไปเลยจบสิ้นนะครับ
จบกระบวนการนี้
ใช่เพราะฉะนั้นอันนี้ต้องทำความเข้าใจข้อสองกับข้อสาม ผมเองก็ไม่ได้ไปตามกระบวนการนั้นนะเพราะว่า
อืม
เอาล่ะผมคิดว่าอาจจะไม่มีใครรู้ด้วยซ้ำไป
ครับ
ว่าจะทำยังไงดีเพราะมันไม่เคยเกิดการยับยั้งแบบนี้แต่ไหนๆมันก็มีข้อบังคับอยู่
อืม ครับ
ดังนั้นเนี่ยข้อสองกับข้อสามจะเกิดได้อย่างไร
ครับ
สมมุติว่าท่านไม่ถึงสองในสามเนี่ย เกินกึ่ง นับเกินกึ่งไปตามข้อสองหรือเปล่า ถ้าไม่ถึงสองในสามแล้วไม่เกินกึ่งตกไปเลยหรือไม่
อืมอืมอืม
อันนี้ผมคิดว่าทางแพทยสภาก็ต้องเตรียม
อ่า
เพราะว่าคะแนนของท่านต้องสูงเนื่องจากว่าท่านไม่ได้กำหนดสองในสามของผู้เข้าร่วมประชุมนะครับ
ครับ อืม
สองในสามของจำนวนสมาชิกในกรรมการนะครับ ซึ่งมันเท่ากับสี่สิบเจ็ดคน
สี่สิบเจ็ดคน
ยังไงก็ต้องสี่สิบเจ็ดคน
ครับ
ท่านมาประชุมไม่ถึงสี่สิบเจ็ดคนเท่ากับว่าจบเลยนะ
เพราะฉะนั้นวันนั้นยังไงต้องมาประชุมกัน
ใช่ ถ้าท่านมาประชุมสี่สิบเจ็ดคนเท่ากับว่าทุกคนต้องลงมติ
อืมมันไม่
เพื่อตอบโต้ต่อการยับยั้งเลยนะ
คือสองในสามของทั้งหมดไม่ใช่สองในสามของที่ประชุมด้วย
ถูกต้องถูกต้อง
อ่า
ครับซึ่งซึ่งอันเนี้ยต้องเรียนว่า
ครับผม
ใน การดูแลวิชาชีพแพทย์ผมถือว่าเหมาะสม
ครับ อืม
ถ้าการดูแลวิชาชีพแพทย์จะเอาแบบคุณเข้ามาในที่ประชุมกันเท่าไหร่ก็เอาเกินกึ่งของคนที่เข้ามาประชุม
อืม
เอาแค่สองในสามของคนที่เข้ามาประชุมผมว่าไม่เหมาะกับวิชาชีพแพทย์
ครับ ครับผมครับอ่ะซึ่งทั้งหมดเนี่ยจะมีการลงมติอันนี้กันสองในสามเนี่ยถึงหรือไม่ถึงเนี่ยคือสิบสองมิถุนายน
มิถุนาครับ
นะครับอ่ะเราลงปฏิทินกันไว้แล้ววันนั้นเราตามติดกัน กลับมาที่ทางทางทางคุณชวนสักนิดหนึ่งนะครับ คุณชวนบอกว่าคิดว่าเรื่องนี้มันควรเข้าสู่กระบวนการซึ่งณตรงนี้ส่วนหนึ่งถ้าเราจะมองว่ามันเป็นกระบวนการเพราะว่าเขาก็ไปตามกติกาของเขาอยู่อ่ะก็เรียงกันมาปังตับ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 มาถึงเรียงตรงนี้อ่านายกสภาพิเศษอ่านายกสภาพิเศษก็มีสิทธิ์ทับคือที่ผมกำลังจะพูดคือเขาทำทุกอย่างถูกต้องตามกฎหมายหมดเลยเพียงแต่ว่าหากแม้ว่ามันเกิดไม่ถึงสองในสาม ซึ่ง ก็อาจจะเป็นผลที่ไม่ถูกใจ หรือไม่ตรงกับความเชื่อหรือเราอาจจะบอกว่ามันไม่ได้เป็นความเชื่อมันเห็นกันอยู่ชัดๆอ่ะแล้วแต่เลยฮะแต่เขาทำทุกอย่างถูกต้องหมดแล้วแปลว่า ก็คือตามนี้ถูกไหมคุณชวน คุณชวนยังอยู่ไหมครับ
คือมันก็เป็นไปตามกระบวนการของกฎหมายนะครับกล่าวคือเมื่อ
ครับ
นายก นายกนายกพิเศษนายกสภานายกพิเศษคือรัฐมนตรี เอ่อเอ่อยับยั้งมีมติยับยั้ง
ครับ
ก็ต้องผ่านกระบวนการที่อาจารย์เจตได้พูดถึงนะครับ
อืม
คือกระบวนการที่แพทยสภาจะต้องมาประชุมแล้วลงมติเพื่อให้ได้มติสองในสาม อันนี้ก็เป็นหน้าที่ของแพทยสภาจะต้องเอ่อ ต้องระมัดระวังแต่ผมเรียนด้วยความเคารพนะครับว่า ถึงแม้ว่าจะเคารพแพทยสภาก็ตามแต่ว่าก็อย่าไปประมาทเขา เพราะว่าทั้งหมดนี้มันเป็นกระบวนการที่มันไม่ชอบธรรมมาตั้งแต่ต้นนะ
อ่ะ
ตั้งแต่ใช้สิทธิพิเศษ ไม่ปฏิบัติตามหลักที่คนทั่วไปจะต้องปฏิบัติต้องเป็นกรณียกเว้นในบุคคลคนหนึ่งไม่เสมอภาคกับคนอื่นพูดง่ายคือปฏิบัตินอกหลักกฎเกณฑ์กติกาแล้วก็ช่วยกัน
ครับ
ก็รู้กันอยู่ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรที่ รัฐมนตรีในฐานะ สภานายกพิเศษจะมีความเห็นเช่นนี้เพราะเวลาตั้งบุคคลก็รู้กันอยู่ อย่างไรก็ตามมันกระบวนการก็ต้องไปไปตามกระบวนการ
ครับ
ครับแต่ว่าอย่าไปอย่าไปประเมินเขาน้อยนะครับเพราะว่าพูดกันตรงๆก็คือเขามีเครื่องมือ
อืม ครับ อืม
การวิ่งเต้นการอะไรต่างๆมาเนี้ยก็มีเครื่องมือเยอะ
อ่า ครับ
เคยเห็นตัวอย่าง วิ่งผู้สาเคยเห็นตัวอย่างวิ่งคดียุบพรรค
อืม
อะไรต่างๆเหล่านี้ซึ่งโชคดีว่ากระบวนการบางกระบวนการนี้วิ่งไม่สำเร็จแต่ว่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ว่าไม่สำเร็จ ทุกเรื่องนะครับ เขาวิ่งเรื่องใหญ่ๆหลายเรื่องก็สำเร็จ
อืม
ครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ประมาทอะไรก็ไม่ได้เพราะว่าเป็นที่รู้อยู่ว่าคนกลุ่มนี้เขามีวิธีการใช้อำนาจใช้เงินใช้สิ่งต่างๆเหล่านี้มาเป็นเครื่องมือด้วยในการ
อืม
ครับผม
ดำเนินการ
ครับ
ครับ